สิ้นสุดสถานะแฟน คู่รักมาราธอน เผยฤกษ์แต่งจูงมือเริ่มต้นชีวิตคู่ พาผู้ใหญ่มาสู่ขอกันอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับคู่รักมาราธอน บูม กิตตน์ก้อง และกีฟ ดราภดา ก็คบกันมายาวนานกว่า สิบ ปี ผ่านทั้งทุกข์ทั้งสุขมาด้วยกันมากมาย และนี่แหละคนที่ใช่และพร้อมจะใช้ชีวิตในอนาคตไปด้วยกัน ล่าสุดได้เจอหนุ่มบูมก็ไม่พลาดถามความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว หนุ่มบูมบอกว่ามีการไปดูฤกษ์มาแล้ว กำลังดูว่าจะเป็นวันไหนที่ลงตัวกับเราที่สุด คิดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายปี ตั้งใจอยากให้คนที่รักอยู่ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาในวันสำคัญ ตอนนี้ก็มีการเริ่มเลือกชุด แหวนกันบ้าง โดยส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายหญิงเลือก เพราะอยากให้ทุกอย่างออกมาจากสิ่งที่เขาชอบ ส่วนเรื่องลูก บูมบอกว่าณปัจจุบันนาทีนี้เลยนะ คุยกันว่าไม่น่าจะมีลูก แต่หลังจากนี้อีกสักชั่วโมง หรือหลังจากแต่งงานไปแล้ว ถ้าคุยกันว่าอยากจะมีก็มี